สหธรรม ทุกท่าน วันนี้ เป็น วันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันที่สองของงาน ได้ มีการเปิดการ อบรม วิปัสสนากรรมฐาน ขึ้น มี หลวงพ่อถาวร เป็นผู้ ปรารภ เหตุ ในการ ปฏิบัติธรรมะ เป็น สิ่งจำเป็น สำหรับชีวิต และก็เป็นสิ่งที่ พวกเรา ที่จะ ศึกษาและปฏิบัติให้เข้าใจ ตามหลัก ธรรม ในทาง ศาสนา จะเป็นนักบวช หรือจะเป็น ฆราวาส ญาติโยม มันก็เป็น หน้าที่ ที่พวกเรา จะศึกษาและจะปฏิบัติ ให้เข้าใจ ในหลักธรรม ที่แท้จริง ของพระพุทธเจ้า ที่มันมีอยู่ในตัวบุคคล ทุกคน ไม่เว้นแต่ละคน นั่นมันเป็นสิ่งจำเป็น ที่สุด ถ้าหากเราไม่ศึกษา หรือไม่ ปฏิบัติ ให้เข้าใจ ในหลัก ของการ ปฏิบัติแล้ว และการ บวช หรือว่าการ เกิดมา ในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธ เราก็ได้ประกาศตัวเองว่าเป็นชาวพุทธ ผู้ที่ นับถือพุทธศาสนา ถ้าหากเราไม่เข้าใจ แจ่มแจ้ง หรือไม่เข้าใจ ละเอียด หรือไม่เข้าใจในหลักของการปฏิบัติจริงๆแล้ว ในการบวชหรือการเกิดมา ในที่เรา มีฐานะรับผิดชอบ ในตัวเอง หรือรับผิดชอบ ต่อ ธรรมะ อันนั้นก็แสดงว่า เรา ยัง ไม่มี กำไรในการ บวชก็ได้ หรือไม่มีกำไรในการเกิดมา หรือไม่มีกำไรในการเป็นชาวพุทธ ผู้ที่ เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ การปฏิบัติธรรมะหรือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี้ พวกเราก็คงจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่า มันเป็น หัวใจ หรือว่ามันเป็นการ ปฏิบัติที่สูงที่สุด ในทางพระพุทธศาสนา ในการกระทำอย่างอื่น หรือว่าการปฏิบัติอย่างอื่น นั้น มันเป็น ในสิ่งภายนอก มันจะมาทำให้จิตใจของเรา ได้รับความ สุข หรือไม่มีความทุกข์ อย่างแท้จริงนั้น มัน ก็มีส่วน บ้าง แต่ถ้าพูดตามหลักจริงๆแล้ว ถ้าหากเราไปมาศึกษาในส่วนภายในจริงๆไม่มาปฏิบัติจริงๆและไม่มาเจริญสติสมาธิปัญญาจริงๆให้เกิดขึ้น ในส่วนที่เราจะได้รับ นั้นมันอาจจะน้อยไปก็ได้ คล้ายๆกับหลักของการเจริญสติ แบบ เคลื่อนไหว ที่เรากำลัง จะกระทำกันอยู่ ใน การ ปฏิบัติ หรือว่าการเจริญสติวิธีนี้เป็น วิธีลัด หรือว่าเป็นวิธีง่ายที่สุด สำหรับผู้ จะปฏิบัติ หรือผู้สนใจที่จะกระทำจริงๆ ง่ายๆและก็ลัดลัด และก็ตรงด้วย เพราะว่าวิธีการนี้ เป็นวิธีการที่จะทำให้ ผู้ปฏิบัติเข้าถึง ไอตัว ในสภาวะ เรียกว่าตัวธรรมะ ที่แท้จริง ที่มีอยู่ในคนทุกคน ได้ เพราะว่าการ เจริญสติ ตามแนวของหลวงพ่อเทียนหรือหลวงพ่อใหญ่ ผู้เป็นต้นฉบับ ให้กำหนดการเคลื่อนไหว แล้วก็การเดินจงกรม ทุกอิริยาบถ ให้เรามีสติ กำหนดรู้ อาการ เคลื่อนไหวของร่างกาย ให้เรารู้อยู่ทุกขณะ ไอ้ความรู้อยู่ทุกขณะนี่แหละ มันจะมีปฏิกิริยา ถ้าเรามีการกำหนด หรือถ้าเรามีการ รู้อยู่เสมอ มันจะ เป็น คล้ายๆกับ ที่เรา ปลูก ต้นไม้ก็ได้ อันนี้เป็นเป็นเป็นคำสมมติ เป็นคำพูด เปรียบเทียบ ในการ กระทำ เมื่อเรากำหนดความรู้สึก หรือจับอาการเคลื่อนไหวของร่างกาย หยาบๆในเบื้องแรก สำหรับคนใหม่ คนที่ยังไม่เคยฝึก ยังไม่เคยกระทำ ก็ต้องจับอาการของการเคลื่อนไหว ร่างกายภายนอก หยาบๆไปก่อน เพราะว่าการ ปฏิบัติ หรือว่าการไปศึกษาธรรมะ มันก็ต้องเริ่มต้น ต้องมีการเริ่มต้นจาก ไอ้สิ่งที่ หยาบๆไปก่อน ไอ้สิ่งที่ หยาบๆภายนอก แต่คล้ายกับการ กำหนดการเคลื่อนไหว ถ้าได้มีสติกำหนดรู้ เบื้องแรกให้รู้จัก รูป แล้วก็ ให้รู้จักนาม เพราะว่า คนเรามันมีอยู่สองส่วน และส่วนกายนี่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วน ในจิตใจอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนที่ เราจะต้องรู้จะต้องเข้าใจ ในการปฏิบัติ หรือว่าในการเจริญสติแบบนี้วิธีนี้ ให้เข้าใจให้มัน ละเอียดจริงๆไม่ใช่ว่าเข้าใจได้ยินได้ฟัง จาก ครูบาอาจารย์ หรือได้อ่านจากหนังสือ จากตำรับตำรา หรือจำ มาจากคนอื่น ในการปฏิบัตินี้ต้องให้รู้จริงๆให้เข้าใจจริงๆถ้าเข้าใจไม่จริงถ้าเรารู้ไม่จริง ถ้าเรารู้ไม่แจ่ม ถ้าเรารู้ไม่แจ้งและการปฏิบัติหรือว่าการเดินทางและการศึกษาธรรมะการเจริญสติของเราอาจจะไม่ก้าวหน้าได้ แต่ถ้าเราศึกษาให้มันรู้จริงๆเข้าใจชัดจริงๆแล้วและการปฏิบัติหรือว่าการเดินทาง มันอาจจะเร็วก็ได้ ในการปฏิบัติ เฉพาะขั้นแรกหรือว่าอยากจาก ให้เราเข้าใจ ให้มันละเอียด อันนี้มันเป็น หลัก เบื้องต้น สำหรับผู้ใหม่ ไอ้ต่อไป ผู้ที่ ปฏิบัติเข้าใจ พอสมควร เข้าใจในการ เคลื่อนไหวทางกายแล้วเคลื่อนไหวทางจิตใจ ในสภาพภายใน เรื่องความนึกเรื่องความคิด มันลึกเข้าไปอีก เรื่องความคิด เรื่องความนึกคิด นี่มันละเอียดเข้าไปอีก ถ้าเรา ไม่พยายามจริงๆไม่เพียรจริงๆ เราก็จะไม่รู้จัก ปฏิกิริยา ทางภายในสภาพความคิด เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้บำเพ็ญทางจิต ท่านเอาสติดูจิตแล้วก็เอาจิตดูจิต ถ้าหากเรายัง ไม่รู้ในสภาพของความคิด ภายใน ผู้ที่ ดูความคิด ถ้าสติของเรามัน ยัง ไม่สมบูรณ์หรือว่าสติของเรามันยังเผลอ อยู่ มันก็มีบางครั้งบางขณะบางครั้งบางคราวมันอาจจะ ลืมไปก็ได้ อันนี้มันก็เป็นธรรมดา ในการศึกษาธรรมะวิธีนี้การปฏิบัติธรรมะวิธีนี้ ที่ผม เคย ประสบการณ์ ในการ ปฏิบัติหรือประสบการณ์ในการ เจริญสติวิธีนี้ ให้ผม มั่นใจ ในแนวการหรือมั่นใจในวิธีการหลักการ ของการเจริญสติ วิธี นี้จริงๆ เพราะว่าวิธีอื่น หรือว่าการปฏิบัติอย่างอื่น ผมไม่ ได้ศึกษา และก็ไม่ได้ปฏิบัติ มาก่อน ไปศึกษาและปฏิบัติ วิธีนี้เป็นวิธีแรก และก็รู้สึกว่า มัน เป็นวิธีที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติ หรือผู้ เจริญสติจริงๆนั้น สามารถที่จะทำลาย ไอ้สิ่งที่เป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในตัวของ คนทุกคน ได้จริงๆ ถ้าหากเราจะ เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติ หรือเอาจริงเอาจังในการ กระทำของตัวเอง เราต้องทุ่มเทจริงๆเราจะทำนิดๆหน่อยๆเราจะทำ แบบ ขอไปที อันนี้มันอาจจะไม่จริงก็ได้ เราต้องเสียสละจริงๆอุทิศชีวิตจริงๆมันจึงจะ เข้าใจจริงๆแต่เราก็ต้องกล้า ที่จะเสียสละ ในการกระทำของตัวเอง เป็นคนกล้า มันก็อาจจะ ไปถึงจุด หรือมันก็อาจจะ เข้าใจใน ตัวเอง ให้ถึงที่สุดได้ เพราะว่าวิธีการ อันนี้มันเป็น วิธีการ ที่ ใหม่ก็ได้เป็นวิธีการใหม่หรือเป็นวิธีการ ขณะนี้เดี๋ยวนี้กำลังจะตื่นตัวก็ได้ แต่แท้ที่จริงมัน ก็ไม่ได้ใหม่ มันก็ไม่ได้เก่าอะไร มันก็ เป็นสิ่ง ที่ มีแล้วก็ได้ แต่ยังขาดผู้ที่ รู้ยังขาดผู้ที่ ได้ ศึกษาให้เข้าใจ ที่จะมาอบรมหรือให้ข้อคิด หรือแนะวิธีการ ให้เราเข้าไปถึงในตัว นั่นจริงๆอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ก็รู้สึกว่าชาวพุทธ ของเรา กำลังจะหันเข้ามา ให้ศึกษา ธรรมะวิธีการ นี้แบบนี้ กันพอสมควร พระ ภิกษุในสามเณร ในส่วนมาก ทางภาคอีสาน รู้สึกว่า จะตื่นตัวกัน มากมีการเคลื่อนไหว ในการที่จะ ปฏิบัติธรรมะ กัน พอสมควร และก็ทั้งญาติโยม ด้วย ปฏิบัติ ธรรมร่วมกัน เป็นกลุ่ม เป็นคณะ และก็เปิดการอบรม บางที่บางแห่ง ก็มีญาติโยมสนใจ สองสามร้อย พระเณร ร้อยกว่าสองร้อยนี่ก็มี รู้สึกว่าทางอีสานนี่มัน คล้ายๆกับมันมีบางสิ่งบางอย่าง กดดัน หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ พวกฆราวาสในพระภิกษุสามเณร สนใจ ในธรรมะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ เพราะว่าคนทาง อีสาน คนทาง ถิ่น โน้นมัน สภาพหรืออะไรหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อม ผลักดัน ให้หันเข้าหาธรรมะ ให้หันเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง หรือหลักของการปฏิบัติ อันนี้ก็ได้ แต่ผมเคย ไป หลายๆที่หลายๆแห่ง ก็เคยไปประสบการณ์เคยไป เห็นบ้าง แต่บางที่ก็รู้สึกว่าสนใจกันดี หรือตื่นตัวกันดีแต่บางที่แต่บางแห่ง ก็มีน้อยนี่ก็เป็นธรรมดา จะมีมากจะมีน้อย อันนี้ไม่เป็นปัญหาแต่สำคัญให้เราทำจริงๆให้เราปฏิบัติจริงๆสนใจกันจริงๆมีมากบางทีคุณภาพไม่มีก็ได้ อาจจะมีปริมาณก็ได้ คล้ายๆกับเมืองไทยของเราเป็นเมืองพุทธ เรามีพระ ภิกษุสามเณร กัน กันเยอะ แล้วก็มีวัด กัน ทั่ว ในเรื่องการศึกษาธรรมะหรือว่าการปฏิบัติ เรายังไม่เข้าใจ อันนี้ก็แสดงว่ามีแต่คุณภาพ ไม่มี มีแต่ปริมาณ คุณภาพไม่มี ถ้าเราจะเอาปริมาณ หรือเอาคุณภาพ กันจริงๆมีน้อยก็ ดีกว่า ที่ มีแต่ปริมาณ ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ สู้ที่มีน้อยไม่ได้ อันนี้ก็ได้ คล้ายๆกับการปฏิบัติ ของพวกเราเหมือนกัน ที่กำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ก็เหมือนกัน เห็นยังไงยังไงแล้วก็ได้ เปิดการอบรม ยังไงยังไงแล้วก็ได้ เสียสละที่จะทำกันแล้วเราก็ทำให้มันถึงที่สุด ทำให้มันจบ ผู้ที่มีเวลา มา ปฏิบัติ แม้แต่พระคุณเจ้า ภายในวัด ผู้ที่จะปฏิบัติจริงๆหรือจะเอาจริงเอาจังทดสอบ วิธีการแบบนี้เคยทำอย่างอื่นมา แล้ว เราอยากจะศึกษาวิธีแบบนี้ลองดู เราจะเอาจริงเอาจังทดสอบลองดู ได้ยินพูด ได้ยิน คนอื่น แสดง แล้วสภาพภายในของตัวเอง มันยัง รับไม่ได้ หรือมันยังมีการ ขัดหรือยังมีการแย้ง เราอยากจะทำดูหรือทดลองดู อย่างนี้ก็ ดีเหมือนกัน ว่ามัน จะเป็น จริงหรือมันจะเป็นยังไง ให้เราทดสอบด้วยตัวของเราเองก็ได้ เราทำอย่างอื่นอาจจะไม่เข้าใจแจ่มแจ้งหรืออาจจะไม่เข้าใจพอ บางทีเรามาปฏิบัติวิธีนี้เราอาจจะเข้าใจ อะไรหลายๆอย่าง ที่ มันมีอยู่ในเรา ไม่ใช่ว่าจะไปเข้าใจอย่างอื่นหรือว่าการปฏิบัติธรรมการศึกษาธรรม เรื่องการปฏิบัติตัวเองการปฏิบัติศาสนา มันครบหมดเลย เราจะรู้ ว่าอะไรเป็นอะไรจริงๆ ในตัวเรา มันจะทำให้เราหายสงสัย ในการเดินทางและก็หายสงสัยในการ ปฏิบัติหรือว่าปฏิปทา อะไรทุกอย่าง ในตัวเรา ถ้าเราเจริญสติ แบบนี้ แบบการเคลื่อนไหว แบบการตั้งจังหวะแบบการเดินจงกรม นี่จริงๆหายสงสัยจริงๆในคำสอนในทางพุทธศาสนาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เนี่ย เราไม่ได้ไปเรียนจากคัมภีร์จากตำราจริงๆให้เราตั้งใจทำวิธีนี้จริงๆเราจะหายสงสัยได้ หายสงสัยหมดจริงๆไอ้ผม ไม่กล้า จะยืนยันได้ ในวิธีการ ปฏิบัติ เนี่ย สำคัญเราจะเป็นคนลืมตัว ให้เรามีสติ เราจะเป็นคนหลง เราจะเป็นคนประมาท แค่นี้พอ ไม่ต้องไป ศึกษาอย่างอื่นไม่รู้อย่างอื่นให้มันมากมาย พูด ได้หรือพูดไม่ได้ อันนี้ไม่สำคัญในสำคัญการกระทำไอ้ตัวการกระทำนี่เป็นเป็นเป็นตัวการที่สำคัญที่สุดเป็นตัวการที่จะพิสูจน์ว่าอะไรเป็นอะไร ให้มันเห็น ผลออกมาจริงๆ แต่การพูดหรือว่าการ ให้แสดงการให้ข้อคิดบางครั้งบางขณะก็จำเป็นเป็นการแนะหรือว่าเป็นการชี้เป็นการ บอกวิธีเดินอันนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นใน เรื่องของการ ปฏิบัติ เดี๋ยวนี้ พวกเรา ยังไม่เข้าใจกัน ใน หลักธรรม หรือว่าสัจจะ หรือว่ากฎ ของความจริง ที่มันมีอยู่ในเราจริงๆหรือว่าเราไม่เห็นไอ้ตัวชีวิต ไม่เห็นจิต หรือไม่เห็นใจของเราจริงๆ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ มันทำให้เราได้รับความทุกข์ หรือมันยังทำให้เรา โง่ก็ได้ ถ้าเราศึกษาธรรมะจริงๆเจริญสติจริงๆแล้ว ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันจะไม่มีแล้วมัน มันจะหายไปเลยมันจะหมด หรือว่าการปฏิบัตินี้ต้องปฏิบัติให้มันหมดไปจริงๆแต่มันมันจะหมดของมันเองมันเป็นหน้าที่ของมันเอง เราไม่มีความต้องการที่จะให้มันหมดหรือจะให้มันสิ้นไป เรามีหน้าที่เดินทางอย่างเดียว ถ้าเราเดินทางให้มันถูกถ้าเราเดินทางให้มันตรงแล้ว มันจะเป็นของมันเอง แต่บางคนปฏิบัติธรรมะ แล้วก็อยากจะให้มันเป็นหรืออยากจะเป็น อะไรหลายๆอย่าง ผลักดัน แต่จริงแล้ว ท่านไม่ให้ได้เป็นอะไรแต่เรามีหน้าที่เดินก็เดินไป อันนั้นไม่เป็นหน้าที่ของ ของไอ้ ไอ้สิ่งนั้นที่มันจะ เกิดหรือสิ่งนั้นที่มัน จะเป็น เป็นหน้าที่ของมัน สำหรับ เช้าวันนี้ที่ผม เดตมา ได้พูด ให้ข้อคิดในบางสิ่งบางอย่าง ก็ เห็นว่าพอสมควรที่เวลา อันนี้ก็จะขอจบ ในการ พูดหรือว่าการให้ข้อคิด ไว้เพียงแค่นี้